สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องพิลมสาวช่างอเมเจอร์ วันนี้เราจะพามาชมเน็ตเวิร์ก เสียงกลางตู้อเมเจอร์นะครับ เป็นเน็ตเวิร์ก 3+2 ตอนนี้เข้าสายเตรียม ใส่ตู้นะครับ 12 ตู้นะครับนี่ ผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ 0812654449 หรือเบอร์สร้างก็ 0930918347 นะครับสำหรับเน็ตเวิร์ก รุ่น 3+2 หรือจะเป็นรุ่น 2+1 1+1 นะครับ ส่วนตู้ลำโพงครับผู้ที่สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตู้เบสตู้เป้า เสียงกลางตู้เป้าหรือตู้พร้อมดอกพร้อมใส่งานครับ สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ทำใจครับช่วงนี้ช่วงโควิด เตรียมประกอบไว้นะครับ ใส่ตู้ไว้ ใส่สายเรียบร้อยนะครับนี่คือ เอาใส่สายนะครับ มิด3นะครับคือเสียงกลาง3ดอกแล้วก็ อินแล้วก็เสียงแหลม2ดอกนะครับนี่คือ การเข้าสายนะครับ สำหรับ เน็ตเวิร์ก ที่เข้ากับตู้อเมเจอร์นะครับ เสียงกลางอเมเจอร์ ส่วนดอกลำโพงก็สั่งจองเข้ามาเลยนะครับ เอาไปใส่ตู้หยังก็บ่ได้เลือกครับช่วง คือคุณภาพของคุณภาพอยู่แล้วนะครับดอกลำโพง รุ่นมารุ่น ใหม่นะครับก็ดอกไก่เก่านั่นแหละแต่ว่าเป็นปรับปรุง ร้อนด้านข้างมันนะครับเป็นแถบสีเหลืองนะครับ แต่ว่าสร้างกับท่านในไทยลงให้เบิ่งนะครับ บางช่วงสงกรานต์สร้างก็หยุดงานไปหลายนะครับไปโดน เป็น9 มือ 10 มือ ก็ยังบ่ทันได้มาเอามาถ่ายคลิปให้แฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับ ดอก ลำโพงเบสมอนสเตอร์รุ่นใหม่นะครับ โฉมใหม่นะครับ คุณภาพเสียงสุดยอด เป็นที่ยอมรับของวงการเครื่องเสียงนะครับอยู่ในขณะนี้ สำหรับดอก 18 นิ้วมอนสเตอร์ เสียงกลาง 450 V2 นี่ก็ เป็นนีโอนี่ก็มี นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาทางเฟซก็ได้ พี่ลมรัตนวันนะครับ สำหรับเฟซ ช่างใหญ่ หรือติดต่อสอบถามไปทางเฮียก็ได้นะครับ เฟซสงคณรัตน์นะครับ สอบถามเขากันเข้าไปได้ ผู้ใดสนใจอันใดก็สอบถามกันเข้าไปเลยนะครับ ปรึกษา หลายๆอย่างปรึกษาได้นะครับหรือลูกค้าที่มีตู้ไปซื้อตู้มือสองมาสิมาเปลี่ยนดอกก็ เอาเข้ามาได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ พักไว้ก่อนก็ดีนะครับเพราะว่ามันช่วงโควิดหลายนะครับ โควิดมาหลายเฮาก็อยู่ห่างกันไว้ ส่วนควายเสียงแหลมนี่ก็มี ขายนะครับ ส่องจองกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับควายเสียงแหลมเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับสำหรับควายเสียงแหลม แต่ว่าตอนนี้คือดอกนี่มัน ขาด ตลาดนะครับยังมาไม่ถึงครับตอนนี้ก็อดใจรอนะครับ เขาสั่งจองไว้แล้วก็เดี๋ยวก็สิมานะครับนี่คือดอกเสียงแหลม ที่ว่าเขาใส่ กับคอยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ว่าสั่งจองเข้ามานะครับมันจะเป็นชุด บอกราคาได้นะชุดละ150นะครับคือสิมีเสียงแหลม1ตัวนี่นะครับ ก็สิมีคอย นี่ขดลวด1ตัว แล้วก็สิมี อันนี้มันดอกขาดนะครับ มีคอยมีเสียงแหลมแล้วก็สิมีคอนเดนเซอร์ให้อีก1ตัวนะครับ นี่คือชุด 150 บาทนะครับนี่คือ จะได้3ตัวแบบนี้นะครับ ลูกค้าไปก็ไปต่อเลย สำหรับขั้วนะครับให้เฮางวมหนาลงมันคือ งวมหนาลงแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นขั้วบวกด้านนี้ก็สิเป็นขั้วลบนะครับให้งวมหนาลง ขั้วบวกที่อยู่ขวามือนะครับ เราก็เอาคอนเดนเซอร์ ที่เราให้ไปนี่ครับ ไปต่อเขานี่ครับขั้วบวกนี่ครับ ต่อเขาขั้วบวกแล้วก็ ต่อสายออกไปเลยใส่กับเครื่องเลยนะครับนี่คือ ชุดที่ว่าเรา ขายให้เป็นชุดนะครับ นี่ครับดอก ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คือใส่ได้หมดเลยครับคอยเป็นตูดแบบนี้จะเป็นยี่ห้อใดก็ตามนะครับ เพราะถ้ามันเข้าได้นี่ครับ ซุบเข้าไปเลยไม่ต้องต่อสายเขาต่อสายแต่ด้านนอก ที่คลิปที่ผ่านๆมาที่เอาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับนี่เป็นรุ่นนี้มันจะออก โหดดีนะครับแห้งรุ่นนี้นะ แล้วก็ สิมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ ตัวนี้มันจะออกนิ่มนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเป็นตูดคือกันครับ หลายๆรุ่นครับว่าจะมีในท้องตลาดเขาก็ซื้อใส่เลยตามที่เขามักนะครับนี่ครับ มันจะซุบเขาได้แบบนี้ บริต่อสายนะครับซุบรถดังเลยนะครับ แต่ราคาเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็บ่ได้นำเข้ามาแล้วนะครับสิมีแต่รุ่นนี้รุ่นหน้าขาวนี่คือว่ามันดังโหดดีนะครับ นี่คือ ชุดเสียงแหลม มันจะมีเสียงแหลมหนึ่งตัวแล้วก็ คอยตูดมันนี่ครับตัวหนึ่งแล้วก็คอนเดนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์3ชิ้น ที่ให้ไปนะครับ นี่ครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ของขาดตลาดนะครับดอกเดี๋ยวรอเห็นลูกค้าหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเขาของมาถึงเดี๋ยวเขาส่งข้าวนะครับ สั่งจองเข้ามาได้นะครับ150นี่คือบ่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งต่างหากนะครับ สั่งจองไปทดลองก่อนก็ได้อยู่ในรถต่อใส่กับรถนี่ก็ได้ครับ เครื่องเสียงในรถนี่ เพราะว่าลูกค้าอยู่กับบ้านสร้างนี่เพิ่นก็สั่งจองไปใส่นะครับเพิ่นก็สั่งไปใส่เอาไว้ในรถตู้ แต่ว่ามันอาจสิเกะกะ เขาก็จัดระบบให้มันลงตัวในห้อง ในรถนะครับ สิบ่ได้เกะกะ แต่ว่าเรื่องเสียงนี่สุดยอดครับเพราะว่าในรถนี่ รถตู้ซุมื้อนี้นี่เขาร้องคาราโอเกะร้องหยังกันนะครับ เพิ่นเอาตัวนี้ไปใส่คือว่าจบเลยนะครับ ที่แรกเพิ่นเอารุ่นนี้ไปแต่ว่ามันก็ดังแห้งครับดังแห้งเพิ่นก็ ไปเปลี่ยนอีกเป็นรุ่นหนาดำนี่ครับมันสินิ่มสำหรับไว้ในรถนะครับ ถ้าเอาตัวขาวนี่มันก็สิแห้งเกินไป ฝากกดติดตามนะครับเด้อแฟนครับ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ สนใจสินค้าตัวใดก็ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์เฮีย 0812654449 หรือเบอร์สร้างก็ 0930918347 นะครับ นี่สำหรับคอยนะครับผู้ที่เข้ามา สอบถามก็ขอบพระคุณหลายๆสอบถามกันเข้ามาหลายแต่ว่าตอนนี้ของมันหมดแล้วครับ ดอกมันหมด ก็เลยยังไม่ทันได้จัดส่งให้นะครับ ฝากกดติดตามครับ ขอบพระคุณหลายๆผู้เข้ามาติดตามทั้ง 12,000 กว่าคนนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้กันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม